สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับไหทองคำนะครับ FC ทุกๆท่านในห้างประจักษ์ชัยเนาะ ที่หลังจากที่มีกระแสดราม่ากับน้องอาร์มชุติมานะครับ เกี่ยวกับการที่ในห้างพูดถึงน้องอาร์มเนาะ บอกว่าดังแล้วอย่าลืมตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ทวงบุญคุณในลักษณะนี้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอาร์มด้วยนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของในห้างที่พูดถึงน้องอาร์มชุติมานะครับ ที่เป็นประเด็นดราม่าวันสองวันมาก่อนเนาะ และหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีอดีตนักร้องของค่ายไหทองคำนะครับ ออยเลอร์ หรือว่าน้องอารีรัตน์อ้อมนอกนะครับ ซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะครับ ในเพจของตนเองเนาะ ในเพจที่มีชื่อว่าอารีรัตน์อ้อมนอกนะครับ FC ทุกๆท่าน โดยมีข้อความดังนี้เนาะ เห็นข่าวมาดามชูตี้กับนายห้างมาสักพัก นี่ก็รู้สึกไม่สบายใจ ไม่แฟร์ต่อความรู้สึกชูตี้เท่าไหร่ เพราะออยเองก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้ เจ็บอยู่หลังบ้านแบบนี้มานาน เข้าใจดี 7-8 ปีเรื่องนี้ไม่เคยพูดกับใครเลยนะครับ และน้องออยก็เล่าเนาะ ก็เขียนว่าขอเล่าเลยแล้วกันนะคะ เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว ออยได้ทำเพลงเพลงหนึ่งด้วยตนเอง แต่งเองร้องเอง ใช้งบคุณพ่อคุณแม่ ในการเข้าห้องอัดและทำ MV ตอนนั้นเพิ่งจบม.6 มีแพลนไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วอยากเป็นศิลปิน เลยตัดสินใจทำเพลงนี้ขึ้นมา เพื่อสานฝันให้ตนเองก่อนไปเรียนต่อ ชื่อเพลงว่าความรู้รอบเอว พอทำเสร็จก็ปล่อยเพลงลง YouTube ช่องของตนเองนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่างประเทศเนาะตามแพลน ส่วนเพลงก็รันไปใน YouTube นะครับ ประมาณเกือบเดือนยอดวิว 500,000 กว่าๆ ไม่ธรรมดาเลยเนาะตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นก็ถือว่ามีกระแสอะไรนะคะ และวันหนึ่งนายห้างท่านนี้ก็ทักเข้ามาคุยต่างๆนานาวาดฝันเลิศลอย คอยส่งรูปศิลปินเช่นน้องอาร์ม ลำไย เนส พี่ก้อง พี่เบิ้ล คอวิดีโอให้คุยกับน้องๆ ไอ้เราก็ดีใจสิ จะได้ร่วมงานกับค่ายใหญ่ ศิลปินดังๆในตอนนั้น และทาบทามให้กลับมาที่ไทย ไปร่วมงานด้วย โดยแจ้งสัญญาเบื้องต้นว่า 70 30 ออยเลอร์ได้ 70% ค่ายได้ 30% แล้วให้เราปิดเพลงที่ออนใน YouTube ช่องเรา แล้วเอาชิ้นงานนี้ไปลงใหม่ที่ช่องไห แล้วก็ทำเอกสารขออนุญาตสถาบันที่ต่างประเทศ ให้เรากลับไปรับงานคอนเสิร์ตราว1 เดือน และบอกว่าจะ support เรื่องค่าตั๋วเครื่องบิน ซึ่งเราสำรองจ่ายก่อนประมาณ 40,000 บาท พอถึงเวลาจริงช่วยมาแค่ 20,000 บาท แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ประเด็นคือตอนนี้เพลงเราที่เอาไปลงช่องนั้น เดินทางมาถึง 90 กว่าล้านวิว เราจึงได้มีการทักไปถามเรื่องส่วนแบ่งรายได้ต่างๆ ตามที่คุยกัน เนื่องจากว่าเราเป็นคนลงทุนลงแรง ลงใจทำเองทั้งหมดแต่ก็ถูกปฏิเสธและก็หนีไม่พ้นคำว่าบุญคุณ ที่เคยชวนเรากลับมาที่ไทย และให้ขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องลำไย ถ้าในส่วนบุญคุณตรงนี้ออยไม่เคยลืมค่ะ ขอบพระคุณมากๆ แต่เรามองว่ามันคนละเรื่องกันในเมื่อผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว เราคือคนทำผลงานขึ้นมาทำไมเราถึงไม่ได้อะไรเลย แม้แต่สลึงเดียว นี่เฉพาะยอดวิวหลักๆใน YouTube นะ ที่พอจะมองออกว่าเป็นเงินเท่าไหร่ แต่มากกว่านั้นยังมีเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ การจัดเก็บลิขสิทธิ์คาราโอเกะและส่วนแบ่งรายได้จากแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเราไม่เคยเห็นเอกสารตัวเลข หรือส่วนแบ่งใดๆ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเพลงที่ตัวเองแต่งเองร้องเองทำเองทั้งหมด ลิขสิทธิ์เป็นของใครอยู่ยังไงบ้าง ที่เพิ่งออกมาพูดวันนี้ เพราะเมื่อก่อนในห้างเอง ก็มีประเด็นเรื่องส่วนแบ่งเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ กับน้องอาร์มที่ไปรายการโหนกระแสรอบหนึ่งอยู่แล้ว เราเลยคิดว่าเขาน่าจะเก็บเป็นเคสกรณีศึกษา และทำทุกอย่างให้ถูกต้องอีกอย่างที่ไม่พูดมาตลอด เพราะด้วยความรักและเคารพนายห้าง กลัวพูดไปแล้วจะเป็นการซ้ำเติมเหตุการณ์อีกหรือเปล่า แต่ทำไมนายห้างถึงไม่รักออยบ้างเลย รอจนปี 64 ออยเลือกที่จะทักไปคุยส่วนตัว และก็หวังว่าทางค่ายจะพิจารณาให้ แต่ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าเราไม่มีสัญญาที่ชัดเจนต่อกัน ไม่มีสัญญาที่ชัดเจนก็จริงค่ะ แต่ผลงานตามเนื้อผ้าชัดเจนมาก และก็มีแชทที่คุยกันเรื่องสัญญาเบื้องต้นว่า 70 30 หลังจากที่คุยกันแล้วหาข้อสรุปไม่ได้ ก็ทิ้งแชทออยเงียบไปจนถึงทุกวันนี้ และวันนี้หนูอยากบอกเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทำผลงานขึ้นมา ชิ้นนี้มาด้วยกันนะคะ ว่าหนูเองไม่ได้ส่วนแบ่งแม้แต่สลึงเดียวในผลงานชิ้นนี้ค่ะ เพราะเพื่อนๆในกลุ่มหลายคนเข้าใจผิดว่าเราได้ตังไปคนเดียว แล้วก็อยู่เงียบๆไป เราดูแย่มากๆในสายตาเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มาพูดความจริงให้ทุกคนฟังแล้วนะคะ ถ้าโพสต์นี้ถึงในห้างแล้วได้อ่านแล้ว ออยเลอร์กราบขอความเมตตาพิจารณาอีกครั้ง ช่วยชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดย้อนหลัง ให้ออยและทุกคนทราบด้วยค่ะ หนูไม่ได้ต้องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วนของใคร แต่หนูต้องการความแฟร์และคำตอบแทนในส่วนที่มันเป็นของหนูอยู่แล้วค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ #ออยเลอร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความจากศิลปินเนาะ ออยเลอร์นะครับ หรือว่าน้องอารีรัตน์ อ้อมนอกนะครับ ก็มีประเด็นขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นายห้างจะออกมาชี้แจงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ว่าก็มีบรรดา FC ต่างๆ นี่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลยนะครับ นะครับ FC ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ ในเพจ Facebook ของอารีรัตน์ อ้อมนอกนะครับ น่าสนใจเนาะ ทำไมมีกระแสประมาณนี้อยู่นะครับ ก็มีคนที่เขาคอมเมนต์เข้าไปเนาะ บอกว่าลักษณะที่ว่า อย่าพูดเลยเนาะ ไม่ดีเนาะ FC ทุกท่านเข้าไปดู เข้าไปอ่านได้เลยนะครับ กระแสดราม่าในห้างประจักษ์ไหทองคำ ก็ต้องรอเนาะว่าในห้างเขาจะพูดอะไร เขาจะมาชี้แจงอะไรนะครับ